ตอนหนักเลยโอ้ดึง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 โอ้ดึงวัดนี่เนี่ยอยู่แล้วครับผมอยู่แล้ว เก๋สวิงไม่มีเก๋ โอ้ กระโดดครับผม ผมไม่มีสวิงด้วยนะครับ
ฉันรอได้ไหม
สวัสดีครับ บ่าย 3 โมงครับวันนี้ผมพามาบ้านเจ้าขรัวนะครับไม่มานานแล้วครับวันนี้ลองมาดูครับน้ำสองค่ำนะครับแต่ว่าน้ำจืดน่าจะเยอะเพราะว่าฝนตกหนักติดกันหลายวันแล้วครับผม นี่น้ำยังเยอะอยู่เลยครับน้ำเพิ่งลง นี่มีพี่เขาตกกันอยู่นะครับ ไปครับลองดูครับบ้านเจ้าขรัววันนี้ผมเอาคันนี้มาด้วยครับคัน UL เวท28ครับจะลอง micro jig ดูเป็น micro jig 3 กรัมแต่ผมไม่มีเบ็ดเล็กนะครับผมใส่เบ็ดเบอร์12มาเดี๋ยวจะลองดูแล้วก็เหยื่อสดเป็นกุ้งครับไปครับลุยโป๊ะบ้านเจ้าขรัว น้ำนิ่งดีวันนั้นผมมาลมแรงโอ้ ครับ แต่ว่าค่อนๆนะคิดนะ น้ำจืดมันมานี่
ยืนมา
ครับน้ำจืดมันลงมา ไม่มีดุกเสียได้แค่นี้
เออในยังดกอ่ะ
ถ้ายันบ้ายังแต่ว่ายันบ้านี่พอ
มันก็ยังอะไรแต่มันไม่ติดเลย
แต่พอน้ำค้อนมันนี่ที่ยันบ้าผมตกแค่มันเนี้ยดุก ตัวใหญ่ละ
ไอ้ตาเนี่ย
ครับ
ทีนี้ก็จำ
ครับสิมันยังในคลองด้วยเตี้ยนะ ผมจะลอง micro jig ดูก่อนนะครับนี่ เป็น micro jig 3 กรัมครับผมไม่มีเบ็ดเล็กครับผมใส่เบ็ดเบอร์12มาคัน UL เวท28ครับไปครับลองดูครับ หวานอย่างเดียวครับงานนี้ มีปลาขึ้นอยู่นะครับน่าจะเป็นแข้งไก่ครับแต่ว่าไม่กัดเหยื่อจิกนะครับเดี๋ยวต้องไปตกเหยื่อสดแล้วครับ ไม่งั้นเสียเวลาครับผม แข้งไก่ขึ้นเยอะมากครับแต่ไม่กัด โอ้ตามเชียวเชียวเชียวโฉบครับโอ้กระมองครับเป็นฝูงเลย นี่กระมองครับผมเป็นฝูงเลย เอาแล้วได้เก๋ โอ้ ปลาได้เก๋ ดอกมามีน โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ นี่ ดอกมิ้นขมาก <laughs> ไปตอกเหยื่อสดดีกว่า 4 โมงแล้วครับ <coughs> กินดีจัง
กินแล้ว
เอา แย่งเก๋ตกดีกว่า
หมดแล้วนะ
ต้องใส่มด
ใจมันลบแล้ว
ตอดตอดตอด ตอดครับตอด ตอดหนักเลยโอ้ดึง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 โอ้ดึงวัดนี่เนี่ยอยู่แล้วครับผมอยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วมาแล้วครับปลาตัวแรกของวันนี้อะไร ดอกหมากขมิ้น <laughs> นี่ หรือเนี่ยเก๋ ดอกหมากขมิ้นครับผมนี่ นี่ นี่ กลืนครับ เรียบร้อย
นี่มานี่มาเข้ามา อ๋อ
ตรงนั้นเป็นโห้นจริงไงนะ ตื่นมาเลยนะ เป็นกองทรายนั่นเก๋
เออ
เอาตอดแล้วครับลองตอดเลยครับผม มันเป็นเนินทรายอยู่นะครับตรงนี้
ใส่ ถึงกินเถอะน้อย เนี่ยออก
ลองดึงตอดเลย เอาตอดโอ้ดึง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 ครับผมไม่รู้เว้ยดึงนักแต่ว่านะ วัดนี่ไงอยู่ไหมเอาอยู่ครับผมอยู่แล้ว อยู่แล้วครับนี่
อย่างนี้
อยู่แล้วอยู่แล้วโอ้ปลาได้มาส่วนนั่น โอเคปลาได้มาส่วนวะ
ปลามา
ไม่รู้ตัวใหญ่ละตามมาเดี๋ยวได้เลย มีปลามาสวนนะครับตัวใหญ่ด้วย ยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้ว ดอกหมากนะครับมีปลามาสวนครับเมื่อกี้นี่ ดอกหมากตัวสวยเลยครับ
โอ้จ้ะเอาไป
นี่
ขนมมาถูกเรือเขา
โอ้ดึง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 
ฮะขนม
ใจอะ ดึงแรงนี่เก๋
ออกมา
เรามามีนะมู นี่ดึงแรงอยู่นะครับ ติดแต่ไม้นี่ วัดนี่แน่
เรียบร้อย
โอ้ติดแล้วครับผมนี่ติดแล้ว มาอีกแล้ว ดอกมาแล้ว ดอกหมากเยอะมาก สองหมากนะ เอาต่ออีกแล้ว มันอยู่บนโหนเลยบนน้ำตื้นๆนี่
เออ ไป
ต่อโอ้ดึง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 ครับผม เออดึงดึงนักเลยวิทย์ไม่อยู่กันเก๋อยู่ไหมเอาอยู่อยู่ดึงเลยเก๋ไหมเดี๋ยว อยู่นะครับ โอ้กอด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 ตรงนี้มีเชื้อแล้วมัน
นี่
นั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยว
โอ้ดอกไม้ โอ
ยับไว้นะ
้ เออดอกหมากตัวสวยครับนี่ มาแล้ว ตัวนี้ตัวสวยครับผม ดอกหมากนะครับ อะไรอ่ะ
มันกัดเป็นชิ้นคือจะด้วยเยอะๆกัดกัดแตะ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 มาเลย
ปลาทราย โอ้ยปลากินครับผม
โอ้โห เดี๋ยว
กระโดดเลยครับเมื่อกี้วัดครับนี่
กระโปรงขาว
อยู่ครับผมเก๋สวิ่งไม่มีเก๋
เอาเร็ว เอาเร็ว
กระโดดเลยเมื่อกี้
ปลาครับผม
เลย เขาวิ่งตรงนี้วิ่งไปก็ไม่ทันนะ
ปลาครับ
ใช่เหรอ เอาเร็วเอาเร็ว
สวิ่งไม่มีอะเก๋เปลี่ยนไม่นานดักกิปเปอร์
เอาเก๋แกก็เอา
นี่ครับ ผมไม่มีสวิงนะครับ
เมื่อกี้กระโดดขึ้นเลย
โอ้ กระโดดครับผม
นี่ว่าไปเข้าง่ายเหรอ
เนี่ยสายหม้อสายหม้อเนี่ย
นี่ว่าใส่หม้อ
เจ๊เจ๊ยับกันเบ็ดก่อน
ใช่เหรอ
ตรงนี้มันมีไอ้นาน มันจีคองเก๋ เก๋สวิ่งไม่มีอะเก๋
เออเอาเองไม่มีกันเลย
เอากิปเปอร์มา
เอา
รุดแล้วเอาไม่รุดที
มันเป็นของแก๊สอยู่ นี่
ตรงนั้นมีสายจัง
คราวนี้
มันจีมุดได้คราวนี้
มุดอะ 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 เออถูก
ดีค่ะ
ถ้าอยู่ก็ปลาเราครับ ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ใช่ปลาเราครับผม ผมไม่มีสวิงด้วยนะครับ
ฉันรอได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไกลอยู่
เอาอยู่
คัปเปอร์มา
เอา
ใจเย็นๆ
เรียบร้อยครับผม <laughs> บ้าไปแล้ว โอ้ โอ้ กระพงขาวครับ เฉยเลย โอ้
มากเลยค่ะ
โอ้ บ้าไปแล้วครับผม นี่นะครับสาย25 ปอนด์ครับผมแล้วก็เบ็ดเป็นเบอร์13นะครับกลืนถึงตรงนี้เลยครับนี่ต้องปลดเบ็ดนะครับเดี๋ยวต้องผูกใหม่นะครับปลด นี่เรียบร้อยครับผม โชคดีมากครับวันนี้นึกว่าไม่ได้ปลาแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้เป็นปลากระพงขาวครับไซส์เดี๋ยวชั่งกิโลดูครับเหลือเชื่อแต่ปลากลืนนะครับก็เลยกลายเป็นว่าได้เราครับเขาให้นะครับวันนี้เดี๋ยวชั่งกิโลดูครับชั่งนักกิปเปอร์นะครับหักออกขีดนึงครับ แล้วไอ้ตาชั่งผมไม่ค่อยดีแล้วครับนี่3 กิโลครับผม นี่3 กิโล โชคดีมากครับป้าไปแล้วนู่นกลืน กลืนเลยครับถ้าไม่กลืนนี่วันนี้ไม่ได้ปลานะครับ นี่ กระพงขาวครับผม ขอบคุณครับ6 โมงครับผมน้ำลงเยอะมากครับตอนนี้ลองเหยื่อเอาไว้ครับ กำลังจะขึ้นนะครับแต่ว่าฝนลงนี่ครับคงต้องกลับก่อนนะครับวันนี้นี่ฝนลงอะไรเงี้ย ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับนี่มีปลากระพงขาวตัวหนึ่งวันนี้พอได้แกงอยู่ครับแล้วก็มีปลาเล็กๆอีกนั่น เป็นพวกดอกหมากนะครับ ได้แล้วครับไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ